เคซังเฮ้ยเคซังเฮ้ยเคซังโอ้ย
ทำไรเนี่ยเฮีย
เฮ้ย เคซังไปทำกับข้าวให้เฮียกินหน่อยสิ
อะไรเฮีย ทำไมเฮียก็ทำเป็นไม่ใช่หรอเฮียก็ทำอร่อยอ่ะ
เฮ้ยแกต้องทำให้เฮียครั้งเนี้ยไม่ได้แล้ว
ทำไม เฮียไม่ทำเองอ่ะทำไมให้ผมทำอ่ะ
เฮียมีเดท
เดทอ่ะ เฮียเนี่ยนะเดทกับใคร
นี่เดี๋ยวเฮียให้ดูเดี๋ยวเฮียให้ดูเดี๋ยวเฮียให้ดู นี่ เคซัง เคซัง เคซัง
อะไรเฮีย
ตกลงแกจะทำกับข้าวให้เฮียกินไหมเนี่ย
ทำเฮียคิดอะไรลึกไปหน่อย
เอ้ยนี่นะเดี๋ยวคืนนี้เฮียมีเดทนะแก
อืม
ทำกับข้าวให้เฮียกิน
ให้กูทำอาหารให้กินงั้นเหรอ
นะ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  นะนะ
อืม ได้เลย
เรามาเริ่มกันที่ซอสนะครับผม ใส่หอมแดง กระเทียม ทาม ซอกปลา ครีมทาหน้าก็ได้นะจ๊ะไม่ใช่ ปอกบีทรูท โพเลนต้า1ส่วน วันแห่งความรักเกลือก็ต้องสีชมพูใส่เกลือลงไป ใบเวลา
เฮ้ยไป
What?
ใส่โพเลนต้าแล้วคนให้ไว เอามาค่อยๆปั้น ค่อยๆคลึงคลึงไปเรื่อยๆ ยังไอ้สัตว์ยังไม่หยุดอีกไอ้ห่านี่ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแซลมอนกัน แล้วจานที่เราจะทำให้เฮียเป้เราก็เสร็จแล้ว แต่ผมมีเซอร์ไพรส์สำหรับวัน Valentine ของเฮียเป้เราอีกอันหนึ่งสำหรับเดทของเขาวันนี้ สำหรับความรักที่ผมมีให้เฮียเลยนะ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เดี๋ยวคุณอามี่นั่งตรงด้านนี้นะครับ อ่า เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผม อ่า ก็มื้อพิเศษ Valentine นะครับ
ค่ะ
เป็นเกียรติมากเลยที่คุณอามี่ให้เกียรติมาทานอาหารเย็นกับผม ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ผมก็เตรียมเมนูพิเศษไว้
อืม
ให้สำหรับคุณอามี่เลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้ผมเตรียมเป็นไวน์โรเซ่ไปให้คุณอามี่นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมเป็นโรเซ่ไปให้นะฮะผมคิดว่ามันเหมาะกับ ผู้หญิงคนที่ <coughs> ผมว่าตัวไวน์โรเซ่เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงสวยๆแบบคุณอามี่มากๆเลย
อ่ะ
อีกหน่อยสิ
พอไหมเฮีย
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
เนี่ย อ่าถูกใจไหมครับ
โหน่าทานมากเลยนะคะ
ดูดีไหมครับผม
คุณอามี่ครับเรามาสร้างบรรยากาศกันหน่อยดีกว่าเนาะ เนี่ยผมก็เตรียมเป็นดินเนอร์ใต้แสงเทียนไว้
คุณเป้นี่โรแมนติกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ปกตินะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็เชิญสาวๆมานั่งทานอย่างนี้แหละพอดีผมใช้เทียนพรรษา ก็เลย
ต่อหน้าสาวนี่โมเย็ดม้าเก่งจริงๆ
ถ้ายังไง เอแหมเคซังนี่จริงๆเลยนะ คุณอามี่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับจานนะฮะผมว่าจานเนี้ย ตัวปลาเนี่ยมันชิ้นใหญ่กว่าแล้วก็อันเนี้ยจะชิ้นเล็ก
ชิบหายแล้ว ไม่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 
อิ่มเนาะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
แหมเคซังนี่จริง
แม่งเอ้ยเสือกมาเป็นคนดีวันนี้อีก
ขอบพระคุณมากเลยครับยังไงลองทานเลยครับลองทานเลยลองทานเลย
อืม
เป็นไรครับอร่อยเหรอครับคุณอามี่
ค่ะ
<laughs>
อืม
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะ
<laughs> ทานเยอะๆเลยครับ
อืม
เป็นไรครับคุณอามี่อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ อืม
ไอ้เคซัง